ครับ สวัสดีครับ ผม LS78I IajabingI กับคลิปเล่นเกมเช้ง2นะฮะ ตอนนี้ผมก็มากับคุณนิมบัสเตอร์นะฮะ สวัสดีครับ คุณนิมบัสเตอร์ ได้ยินผมไหมครับ
ได้ยินครับสวัสดีครับ
นะฮะ ตอนนี้นะฮะ รายละเอียดของเกมเช้ง2นะฮะ ผมจะให้คุณเช้ง เอ้ย ไม่ใช่คุณเช้ง คุณ นิมบัสเตอร์ออกมาเผยรายละเอียดกันนะครับ เฮ้ย รายละเอียดเราข้ามไปเถอะเรามาเล่นเกมกันเลยดีกว่า
ครับไป ครับ
นะฮะ ความยากมีสองระดับนะฮะ
เดี๋ยวฟังกูก่อนสิครับ มีสาระครับ
ผมรอคุณอยู่อ่ะ
ก็ เล่นได้ ทีม Windows 5 Windows 7 CPU ก็ Pentium 4 1 GHz สมัยนี้ก็ได้กันหมดแล้วนะครับ GHz เนี่ย แรม1 กิกครับพื้นที่ว่างในฮาร์ดดิสก์ก็4 กิกส่วนกราฟิกการ์ดขอแค่256เมกก็พอแล้ว RX 9ครับ
จบยังครับ จบแล้วจะได้เข้าสู่เกมกันเลย
จบแล้วครับ
นะฮะ เข้า campaign mode นะฮะ มันยังมี Survival Mode อยู่ แต่ก็รอคุณนิมบัสเตอร์ไปโหลดเกมก่อนนะ ตอนนี้ก็มีระดับความยาก 2 ระดับนะฮะมี
ทีมเลย
normal กับ hard ซึ่ง normal นะ ผมกลัวเล่นแล้วมันไม่เร้าใจ เราก็เล่น hard กันเลย แล้วก็เล่นด่านแรกสุดกันเลยนะครับ ส่วนอาวุธผมก็เล่นตั้งแต่เริ่มแรกมาเหมือนกันนะครับ แต่ลุกเอานี่ผมขอนี่ละกัน ไม่ชอบใส่เสื้อ เริ่มเกมมานะฮะ ตัวเอกจะอยู่ในรถบัสนะฮะ คันหนึ่ง
นึกว่ารถตู้เนี่ย ไม่บอกเลยเนี่ย
เขาก็ดูรูปเขา3คนนะฮะ แล้วคนขับรถนะฮะ มีอาชีพเสริมคือขายใบตอง
ใช่ ไม่ใช่พี่ตองเงิน
<laughs> ดูยังไงก็ใบตอง และทหารคนนี้นะฮะ เขาดูรายการเนวัดดาวมา ก็ต้องการที่แสดงพลังอำนาจนะฮะ
กลางครับกลาง
แอะ แสดงผิดคน
เออเรื่องสารจริงเลย
แสดงผิดคน นะฮะ ตอนนี้ อย่างเงี้ย เริ่มเกมมาก็จะ สอนการควบคุมนะฮะ คลิกซ้ายในการโจมตี แฮ่ อาซาปะแฮ่ ซาปะแฮ่ ซาปะแฮ่ แฮ่ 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 นี่นะฮะ ตอนนี้ก็ถ้าเกิดว่ากดคลิกขวาจะเป็นการโจมตีอาวุธระยะไกลนะฮะ
มีดบินเนี่ยฮะ
นี่ครับ เขาบอกถ้ากดว่ากด S แล้วกดโจมตีนะฮะ มันจะเป็นการเสยขึ้นนะฮะ เสยขึ้น เสยขึ้น เสยขึ้นครับ เสยขึ้น เสย โอ้ย เสยขึ้น เสยขึ้น เสยขึ้นครับ เสย
ผ่านเกม สารมาก
เสยขึ้นครับ เสยขึ้น เสยขึ้น เสย เป็นเกมที่ไม่กินกราฟิกอะไรเลยนะฮะแต่ว่าเล่นแล้วได้อารมณ์สุดๆเสยขึ้นเสยขึ้นตายแล้วนะฮะ
ไปเกมนี้นะแถมไม่กินสเปคเยอะด้วย
ตอนนี้มันก็เอาไขควงมาสู้กับผมซึ่งจะสู้กับมีดบินได้หรือยังไงนี่ ตายไปตวง เข้ามาทีนึงเยอะๆดูเข้ามาทีละตัวสองตัวสู้ข้าไม่ได้หรอก พังรถก่อนพังรถก่อนเดี๋ยวไม่สะใจนี่พังรถก่อนพังรถพังรถ พังรถเรียบร้อยแล้วนะครับ
เพื่ออะไร
สิ่งของในเกมนะฮะบางสิ่งบางอย่างเราก็สามารถพังได้และบางอย่างก็จะมีไอเทมตกมาด้วยนะฮะดังนั้นเราต้องหมั่นพังของให้เยอะๆนะฮะ
อ๋อ
เป็นเกมที่ดีจริงๆส่งเสริมให้เด็กพังสิ่งของรอบตัวทั้งหมด นี่มีอะไรพังหมดครับมีอะไรพังให้หมดครับอย่าให้มันเหลือ
ส่งให้เรตติ้งเกมนี้สักอายุเท่าไหร่จึงจะเล่นได้เนี่ย
อ๋อถ้าเกิดว่าคุณเปิดคอมเป็นคุณก็เล่นได้แล้วครับเกมนี้
อย่างนี้เด็ก7-8 ขวบก็เปิดคอมเป็นก็มาเล่นเลยฮะเลือดสาดขนาดนี้
อันนี้ก็คือขึ้นอยู่กับ ดุลยพินิจของผู้ปกครองนะฮะถ้าผู้ปกครองอนุญาตให้เล่นเราก็เล่นได้ตามสะดวกเสยขึ้นครับเสยขึ้นครับเสยขึ้นเสยขึ้นครับ
ฮะ
เห็นผมเสียงเข้มอย่างนี้ผมก็แค่6 ขวบเองนะ
ถ้าหน้าอย่างมึง6 ขวบอะกูก็5 ขวบละ
นี่นะ มันเริ่มมีพวกเยอะขึ้นเรื่อยๆนะฮะ เขาบอกว่าให้กดชิปแล้วกดโจมตีจะเป็นการโจมตีหนักนะฮะใช้ในการพังโล่ได้นี่โล่มันแตกเลยครับ โอ้ โล่ก่อนนะครับผมโคตรเกลียดตัวโล่เลยนะขายยากขายยาก
ระเบิดเลยครับ
มีดบินมีดบินครับมีดบินครับมีดบินระเบิดระเบิดนะฮะถ้าจะจัดการตัวโล่ได้เราต้องใช้ถึง3ลูกด้วยกัน มีดบินครับมีดบิน
ถ้าเดินเข้าไปทุบปุ๊บ ประหยัดระเบิด3 ลูก
ถึงตอนนี้นะฮะ เกมจะสอนให้เราทำการชาร์จ Knife Buster นะฮะคือการชาร์จมีดบินนั่นเอง
ถ้าไม่ใช่ฮะอัดมีดบินครับ
กดค ลิกขวาค้างนะครับ เสร็จแล้วเราก็ปาไปเราจะได้จำนวนดาวกระจายที่เพิ่มขึ้นมาถึง3เท่าด้วยกัน แล้วก็เราต้องใช้ส่วน เราต้องใช้เขาเรียกอะไรนะ น้ำ E ให้เยอะๆนะฮะเพื่อเพิ่มพลังชีวิตของเรา
เหล้า มันไม่ใช่ล็อกแมนเลย
โหนไปนะฮะ ตรงนี้นะฮะเกมจะสอนให้เราเคาน์เตอร์นะฮะคือถ้าเกิดว่ามีเครื่องหมายตกใจปุ๊บเราก็โอ้ยตกใจอย่างเงี้ยนะฮะตกใจ พอตกใจปุ๊บเราก็เคาน์เตอร์นะฮะ
ไม่ชอบเล่นเคาน์เตอร์ผมชอบเล่น Metal Gear ครับ
เคาน์เตอร์ฮะ อุ้ยตกใจ ตกใจครับอย่างเงี้ย อุ้ยตกใจอะไรประมาณอย่างนี้ครับ โอ้ นี่นะพังโต๊ะด้วยนะครับอย่าลืมพังโต๊ะด้วย
ขนาดที่มึงตกใจเนี่ยมึงยังได้สไตล์เลยเนี่ย
พังกล่องด้วยนะครับ พอถึงตรงนี้นะฮะมันเป็นราวให้เราจับซึ่งมันก็ไม่มีอะไรมาก ถึงตรงนี้นะฮะเกมจะให้ตัวเลือกเราจัดการกับผู้ชายคนนี้นะครับว่าเราจะกระโดดไปลุยเลยหรือว่าจะปามีดใส่ถังระเบิดดีครับคุณนิมบัสเตอร์
สามีนะฮะอยากเห็นระเบิดนะฮะ
ปามีดนะครับปามีดครับนี่ฮะ
สีสัน
ผมกลัวไม่มันไม่แฟร์ครับผม
สำคัญมึงเจ็บด้วยครับ
สำหรับเกมนี้นะฮะมันจะมีก้อนขี้ให้เก็บนะฮะพอเราเก็บแล้วเราก็จะได้คะแนนนะครับคะแนนจะขึ้นอยู่ใต้หลอดเลือดนะฮะ
ที่จากไอ้พวกนายพรานทหารเนี่ย ฆ่าไปเลย
เรียบร้อยครับ แล้วทีนี้เราก็จะมี achievement ให้เก็บด้วยนะครับ achievement อะไรก็ไม่รู้เขาเรียก Rebel จัดการระเบิดทุกอย่างที่ขวางหน้านะเราต้องไม่ให้เหลืออะไรในทางที่เราผ่านไปฮะ ข้างล่างนี่นะฮะมันเป็นประตูทางเข้านะครับถ้าเกิดว่าเราตกลงไปเราก็จะ ไม่พูดดีกว่า
เข้าสู่นรกครับ
ตอนนี้นะฮะเราลงมาข้างล่างแล้วนะครับ
Look at this clown.
เขาบอกว่าให้กด S แล้วกดโจมตีเพื่อการโจมตีเพื่อได้คะแนนสูงฮะ
นะที่รถสองก้อนเนี่ย
สูงดีจริงๆนะ เนี่ยอย่าลืมเก็บก้อนขี้เลยนะครับเดี๋ยวคะแนนคุณไม่มีนะจะเสียใจ
ก้อนทองอะเนาะ
ทหารอะไรพกทองครับคุณ นิมบัสเตอร์
I have to do everything around here?
ไอ้นี่ผมพนันได้เลยว่ามันต้องเป็นก้อนขี้ครับ ก้อนขี้แน่ๆตอนนี้นะฮะเกมจะสอนให้เรากด F เพื่อใช้สิ่งของต่างๆพอเรากด
เก็บไว้เป็นเศษทิ้งเลยนะ
F ปุ๊บเราสามารถใช้สิ่งของต่างๆได้นี่ พอมันเข้ามาปุ๊บเรากด F ครับอ้าวกด F ไม่ได้ นี่ ต้องกด F ทางนี้ครับ กด F ครับ
เออ
กด F ครับ ปามีดบินอีก 2-3 ดอกมันก็ตายแล้วครับ
เออ
นี่ตายแล้วครับ ตัวยักษ์ใจเสาะครับ
เพราะมึงจากหรือมึงเก่ง
ก่อนไปแล้วต้องกด F อีกทีนึงครับเพื่อความสะใจ เสร็จแล้วเรากด F เพื่อช่วยตัวประกันนะครับ
เพื่ออะไรครับ
Thank you. You may need this.
เสร็จแล้วตัวประกันก็จะโยนเลื่อยให้เรา นี่ฮะเราได้ chainsaw แล้วนะครับตอนนี้ chainsaw หรือแถวบ้านผมเรียก Hidden Blade นะครับ
Hey, did you hear
ไม่ใช่ฮะเลื่อยไฟฟ้าครับ
Mess.
ตอนนี้เกมจะสอนให้เรากด Shift แล้วกด E นะฮะเพื่อพุ่งโจมตีอย่างรวดเร็ว และเป็น Bullet Time ด้วยนะครับใช้เลื่อยโจมตีครับ
ฉันหาไม่เจอครับ
เสร็จแล้วก็โจมตีครับ ใช้เลื่อยโจมตีครับ โจมตีใช้เลื่อยโจมตีครับนี่ครับแล้วเราเก็บก้อนขี้ด้วยนะครับอย่าลืม เสร็จแล้วเราก็ต้องกลับมาเพื่อพังรถนะฮะ พังรถครับ พังรถครับ
ขึ้น
พังรถครับ เราต้องมาให้เหลืออะไรในทางที่เราไปนะ นี่ฮะ ตอนนี้เกมจะสอนให้เรากลิ้งนะฮะโดยการกดชิปและกดเคลื่อนที่ด้วยมันจะทำให้เรากลิ้งได้ ฮึนี่หล่นลงไปเดี๋ยวหล่นลงไปหล่นลงไป ตอนนี้ฮะเกมสอนให้เราจับคนแล้วเหวี่ยงนะฮะให้กด E แล้วกดเคลื่อนที่แล้วกดชิปด้วย
ยังไม่มีคนให้คุณเปลี่ยนเลยครับ
มันจะทำให้เราเหวี่ยงคนลงไป โอ้ยโอ้โหโผล่มาจากไหนวะ โยนลงไปโยนลงไปนะฮะ โยนแล้วเราก็ลงทางไปเลย
<laughs> เนี่ย มันเป็นประตูครับประตูสู่ประตูนรกอะครับ
แล้วเราก็จะตาย ต้องเล่นใหม่ที่ตรงนี้นะฮะตั้งแต่ตรงประตูนรกนี่เลยนะฮะ
ประตูนรกที่หนึ่งครับ
ไม่ต้องห่วงครับตอนนี้ผมมาพร้อมกับเทคนิคแพรวๆนะฮะผมสามารถพังโล่มได้อย่างรวดเร็ว ผมมีเลื่อยแล้วผมมีเลื่อยแล้ว จับไป นี่ เลื่อยครับเลื่อยครับ เลื่อยครับ เลื่อยครับเลื่อยครับ จับครับ เลื่อยครับนี่
เก็บก้อนขี้ด้วยครับ
ก่อนเก็บก้อนขี้หมดแล้วครับตอนนี้นะฮะถ้าเกิดว่าใครจำตัวใหญ่นี้ได้นะฮะเกมจะให้เรากด F ในการจัดการมันด้วยอุปกรณ์ข้างบนนะฮะแต่ผมจะไม่ทำอย่างนั้นครับผมจะทำการกด E ครับ เอาเลื่อยฟันครับ เอาเลื่อยฟันมันให้ตื่นครับกด E ครับเอาเลื่อยฟันครับเอาเลื่อยฟันมันให้ตื่นครับกด E ครับเอาเลื่อยฟันครับแต่เราก็กระโดด ฟันมันก่อนเอาเลื่อยฟันครับ จนกว่ามันจะตายนะ ตอนนี้มันก็ตายแล้วนะฮะ
ว่า
จัดการได้อย่างรวดเร็วทันใจสไตล์ออดาสนะ
Thank you. You may
แล้วมันก็จะโยนเลื่อยให้เราอีกอันหนึ่งนะฮะ ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจว่าผมจะเอามาทำไม
ทีนี้คุณก็จะมีเลื่อยสองอันแล้วครับ
ผมมี
เลื่อยอันเดียวครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับผมบอกเอาเลื่อยฟันครับกระโดดครับเอาเลื่อยฟันครับ กระโดดครับเอาเลื่อยฟันครับแล้วมันก็จะตายครับ เฮ้ยลืมรถลืมรถเดี๋ยวรถไม่ทัน รถพังรถพังรถ เสร็จแล้วก็พังทุกอย่างที่ขวางหน้าแล้วก็หยิบน้ำอีขึ้นมากิน
นี้ก็ติดล็อกแมนนะครับ
กิ้งหลบก่อนครับ กิ้งหลบก่อนครับแล้วเราก็ข้ามไปฝั่งนี้จัดการศัตรูฝั่งนี้ แล้วก็เดินมาฝั่งนี้ครับเพื่อล่อให้มันตกไอ ประตูข้างล่างนะประตูกลับบ้านเก่า
ประตูนรกครับ เลือดสาดมาก
นี่โดดลงไปก็ไม่รอดครับลงไปคุณก็ไม่รอด เมื่อกี้ผมก็ตกไปโอ้ย
ใช่ครับเมื่อกี้คุณก็เล่นอย่างนี้
ตก
หนักคนเลย
นี่ปามีดครับปามีดครับปามีดครับลงนี่ครับนี่ครับนี่หล่นไปเยี่ยมเลยครับ นี่ครับ อาศัยจังหวะพอมันกระโดดมาปุ๊บผมก็ปามีดให้มันหล่นลงไปนะแล้วมันก็จะตาย หมดยังครับ
ก็
หมดยังครับหมดแล้วผมก็จะได้เดินต่อไปนะฮะ กด F หยิบระเบิดครับ
ประตูนรกประตูที่3ครับ
เขาบอกให้กด Q ในการปาระเบิดนะฮะ
ปัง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 เข้าไปหมดกล่องเลย โอ้ศัตรูเยอะจังเลยกด F หยิบปังตอง ปังตองกด E เอาปังตองปาหน้าครับนี่ครับปังตอง มีกระทะด้วยครับ กระทะครับกระทะครับ
ก่อนไปเราต้องอย่าลืมหยิบมีดนะครับ
เกมนี้ก็ดูมีอาวุธให้เลือกเล่นหลากหลายดีครับเนี่ย
แน่นอนครับ มีของให้เก็บเยอะขนาดนี้ผมให้ผมเดาก็ได้นะครับว่าต่อไปเราต้องไปเจอบอสแน่ๆนี่ฮะตัดเข้าฉากมูฟวี่นะฮะ วิลาโซครับเราต้องระวังอันติมันให้ดีนะครับมันจะลดเกาะเรา
ถุยไม่ใช่ดอทเอ
โอ้โหยา โอ้ย โอ้โห โอ้โห
อันติแล้วครับ
ผมโดนอันติมันแล้วครับ เก็บน้ำอีก่อน น้ำอีน้ำอี น้ำอีนั่นเป็นน้ำดีไม่ใช่น้ำเมา โอ้ยโดนจับอีกแล้วโอ้โอ้ย โอ้ย
ลืมถอดแล้วครับเคยถอดมาแล้วครับ
นี่ฮะเราต้องทำการกระโดดโจมตีฮะ ตามสไตล์ของล็อกแมนนะฮะเราต้องกระโดดโจมตีฮะ ถ้ามันขึ้นสัญลักษณ์นี้นะฮะให้เราเข้าไปแล้วกด E นะครับมันจะทำการแสดงแอนิเมชัน และลดเลือดศัตรู ไม่สิต้องบอกว่าลดเลือดบอสสิ หยิบมีดขึ้นมาครับ
เขาก็ศัตรูมึงไม่ใช่เหรอครับ
<laughs> มิตรในวันนี้คือศัตรูในวันหน้าครับคุณเคยได้ยินไหมครับ กดน้ำ E ก่อนครับดื่มน้ำ E ก่อนเดี๋ยวตายโอ้โหโอ้โหโอ้โหยางโอ้โหยาง เรายืนอยู่ไกลๆมันเดี๋ยวยางมันก็จะไหม้ไปก่อนเอง
ตายแล้วนะครับโดนล้อครับ
<laughs> โอ้ ตามมุกกันไม่ทันกันเลยทีเดียว มีดบินมีดบินหงไปหงมีดบินมีดบินมีดบินโอ้โห
ล้อติดไฟด้วยนะ
หน้าแดงแล้วอะอายจังเบยโดนล้อ
<laughs> โดนล้อเสร็จหน้าแดงด้วย
มีดบินครับ มีดบินครับมีดบินครับ โอ้โหล้อเยอะจุงเบยโอ้โห โอ้โหจะตายไหมเนี่ย โอ้ฟุกนี่ นี่
หน้าแดง
ใช้มุกเดิมไม่ได้ผลหรอกเออ โอ้โห ผมว่าคุณไปแสดงหนังดีกว่านะ น่าจะเป็นพระเอกหนังเรื่องคิงคอง
ได้แล้วเย้
นี่ไง เขาถึงบอกว่าหมอลำตายเพราะลำนะฮะ หมอลำตายเพราะล้อ
มีเหรอฮะหมอลำตายเพราะล
อ่าฮะ จบด่านที่1แล้วนะฮะผมก็จะขอตัดคลิปที่ part 1ตรงนี้นะครับ ดูนะมูวี่
ำอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะเดี๋ยวผมขอพูดเกี่ยวกับเรื่องการซื้อเกมหน่อยครับ คือตอนนี้จะมีขายทั้งใน Steam แล้วก็ Origin ครับถ้าใน Steam ก็ 9.99 เหรียญ Origin ก็เป็น 300 บาทไทย แล้วค่ายไหนก็ไปซื้อกันตรงนั้นนะ <laughs> ง่ายๆดีแต่สำหรับผมซื้อผ่าน Steam ครับ
โอ้แม็กนัทครับเราต้องระวังอันติมันให้ดีนะฮะมันจะดูดเราเข้าไปแล้วก็กระทืบนะฮะ
มึงนี่ก็ดอทเองเดียวเลยนะครับ
ตอนนี้นะฮะ เป็นไงล่ะเจอโดนใบครับโดนใบเข้าไป ตอนนี้กำลังฮิวอยู่ ตรงนี้ก็คือไส้ติ่งเขานะฮะ
เออหัวใจพี่
เขาบอกเขาอยากดูหมีแพนด้า เป็นอย่างสุดท้ายในชีวิตเขานะฮะ คะแนนของผมนะฮะนี่ครับ คัดคลิปกันตรงนี้เลยนะฮะ